ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเมื่อคืนนี้ก็ กลับมาถึงสองทุ่มกว่าๆเนาะ เอ่อ ออกจากกรุงเทพลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะ ก็ถือว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกัน เนาะ ฝนก็ตกนะหน้าฝนอ่าลำบากนะ การเดินทาง นะ การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติกิจ การทำหน้าที่เนาะ ธรรมะคือหน้าที่นะ หน้าที่ของแต่ละคนนะเออ พวกเรามีหน้าที่ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนั่นแหละเนาะมีสติมีปัญญา เปี่ยมด้วยน้ำใจเนาะเรียกว่าคนมีคุณธรรมมีจริยธรรม ธรรมมีหลายอย่างเนาะ ธรรมะคือชีวิตชีวิตนี่แหละคือธรรมะ เนาะ การใช้ชีวิตแบบมีธรรมะมีสติ ไม่หลงไม่ไหลไปตามโลกไม่ใช่เพลินไปในสัญญาอารมณ์เนาะ เพลิดเพลินหลงลุ่มหลงไปในสัญญาอารมณ์นี่เขาเรียกว่าหลงกิเลส กิเลสหลงโลกนะหลงอารมณ์นี่แหละคือหลงโลกนะ อ่า อ่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างล้วนแต่เราสร้างเองทำเองไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วเนาะ ไม่มีใครมาดลบันดาล ไม่มีใครมากล่าววาจาให้มึงรวยอย่างเงี้ยไม่มีทางอ่ะถ้าไม่เราไม่สร้างเองทำเองเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเออทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าเกิดจากกรรมหรือเกิดจากการกระทำของเราเองเนาะ เออส่วนธรรมะในขั้นปฏิบัติเนี่ยจะเข้มข้นกว่าเนาะ เออ ธรรมะในการปฏิบัติก็คือนำเอาคำสอนนำเอาอานาปานสติ มาฝึกนะมาฝึกมาหัดมาอบมาลมตัวเอง นะ เอ่อ ให้เข้าถึง เอ่อให้เข้าถึงอานาปานสัญญาเนาะ อ่าให้เข้าถึงลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจนี่แหละทรงคุณค่าที่สุดของชีวิตลมหายใจนี่แหละเรียกว่าปานะเรียกว่าปราณ ปราณเรียกว่าชีวิตแปลว่าชีวิตเนาะ เออขาดข้าวเราก็อยู่ได้หลายวันขาดน้ำอยู่ได้หลายวันแต่ขาดลมหายใจ เราอยู่ได้ไม่นานเนาะ หลวงตากล้าท้าเลยถ้าใครหายใจอยู่รับรองยังไม่ตายเนาะ เออ นะเพราะฉะนั้นการตายก็คือการขาดลมหายใจนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น ปานะหรือปราณแปลว่าชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้น เรามีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เรียกว่าอานาปานะ พระพุทธเจ้าบอกว่า บุคคลใดมีสติอยู่กับลมจิตจะไม่ห่างจากฌานนี่เรียกว่าเจริญฌานหรือทรงฌานเนาะ ทรงอุเบกขาธรรมได้ด้วยอานาปานสติเนาะ ไม่ต้องไปรู้อะไรมากไม่ต้องลองไปรู้ชื่อของธรรมะก็ได้ เพียงแต่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้ รู้น้อยไม่เป็นไรเนาะ ขอให้เรารู้สึกตัวอย่าลืมตัว นะ อย่าไปลืมตัวดูแต่ข้างนอกดูแต่คนอื่นเนาะ ให้อยู่กับลมหายใจนั่นแหละเรียกว่าเรียกว่ามีสติอยู่ในกายอยู่ในตัวเนาะรู้สึกตัว นะ สติตัวเดียวนะมันพอ นะ ถ้ามันมีนะ แต่นี้ที่มันมีไม่พอเนี่ยคือมันมีสติแต่ปากเนาะ เพราะฉะนั้นนะ จะยากดีมีจนนะฝนจะตกทุกเม็ดเป็นทองคำก็ไม่ให้คนมีความสุขเพิ่มขึ้นได้ดอก นะ อ่าถ้าโลกนี้ ขาดศีลขาดธรรมขาดสติขาดปัญญา โลกก็จะเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนรุ่มหลงอ่า เห็นไหมทุกวันนี้ฆ่ากันยิงกันง่ายเหลือเกินเพราะอะไรล่ะเพราะขาดสติขาดศีลขาดธรรมขาดเบรก รถเหมือนรถเนี่ยขาดเบรกเนี่ยเห็นไหมชนมั่วไปหมดเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาเนี่ยโลกเนี่ยโลกาโลกีโลกะเนี่ยเรียกว่าโลกนี่แหละจะวินาศก็คือคนนี่แหละ ใจคนนี่แหละ อ่า จะลุ่มหลงไปในกิเลสตัณหาราคะความโลภนะ ความเป็นอัตตานะ จะกล่าวไปยัยฮะทุกวันนี้นะ เออคนที่ทำหน้าที่นะเอออย่างหนึ่งพวกจิตอาสา อ่าด่าชาวบ้านเขาก็เยอะแยะเนาะไม่รู้เป็นเรื่องอะไรของเขาเนาะ อ่านี่เพราะฉะนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ถ้าเรามีสติอยู่รักษาตัวเองอยู่นั่นแหละคือรักษาโลกรักษาสังคมรักษาตนคือรักษาคนอื่นเนาะ อ่า อ่าเมื่อโลกเราเนี่ยคนเราเนี่ยห่างออกจากความจริงมากเท่าไหร่เนาะพวกเราก็จะยอมรับความจริงไม่ได้นะเห็นไหม เมื่อสังคมใดห่างออกจากความจริงมากเท่าไหร่ คนที่จะพูดความจริงก็จะถูกรังเกียจเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ทุกวันนี้โลกเต็มไปด้วยมายาโกหกอ่ะเห็นไหม หลอกลวงแม้กระทั่งตัวเองอ่ะทุกวันนี้เห็นไหมอืม อ่ะ โดยลืมไปว่าเราเกิดมาตายเนาะ ทุกคนต้องเดินไปถึงจุดนั้นนะ อ่าตายแน่นอนเนาะเออ มีอะไรถามไหมน็อต
หลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สดครับคุณวิสิตถามหลวงตาว่า บริกรรมดูลมแล้วแน่นทุกครั้งครับแต่ตามลมไปรู้สึกเคลิ้มอันไหนถูกครับ
อ๋อ ดูลมแน่น ใช่ไหมถ้าตามลมไปเคิมใช่ไหมเอาแน่น นะเคิมก็ให้มันเคิมไป นะถ้าดูลม อะไรที่มีสติอยู่ในลมนั่นแหละเรียกว่าอานาปานสติถูกต้องที่สุดเนาะไม่ว่าแน่นหรือเคลิ้มเนาะขอให้เรารู้สึกว่ามีสติจุดมุ่งหมายของของการทำเนี่ยคือการเจริญสติให้สติมีกำลังนะ จำไว้ เมื่อสติมีกำลังเป็นมหาสติแต่มันจะแน่นอะดีมันจะทุกข์นะ อ่าขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเนาะ
คำถามจากไลฟ์สดครับคุณจักริดถามว่า มีพระสอนธรรมขณะฉันอาหาร ไหมครับ
เอ่อไม่มีหรอกนะอ่าไม่มีหรอก อ่า หลวงตาก็เกิดไม่ทันเนาะคงจะมีอยู่มั้งหรือยังไงแต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยเห็นหลวงตาก็อยู่กับครูบาอาจารย์มาหลายสำนัก หลวงตาไม่ใช่อ่าอ่าไม่เคยอยู่นะหลวงตาไปอยู่มาหลายสำนัก นะ ไปปฏิบัติธรรมมาเกือบสามสิบปี เนาะอยู่แต่ในวงแวดวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานนี่แหละเนาะ เออ หลวงตาก็ไม่เคยเห็นท่านประพฤติที่จะกินไปด้วยเทศนาไปด้วยเนาะอ่า ไม่เคยเห็นเนาะ
<laughs> ครับจากไลฟ์สดจากคุณสว่างครับกราบหลวงตาขอถามว่าวันเข้าพรรษาโยมไปรับศีลอุโบสถ แล้วพระท่านไม่ให้รับศีลห้าท่านว่ารับศีลแปดแล้ว ว่าศีลห้าไม่ได้จริงหรือเปล่าครับหลวงตา
<laughs> ศีลไม่ต้องไปรับกับพระหรอกพระองค์นั้นไม่รู้มีศีลหรือเปล่า ฮะ ศีลเนี่ยมันจะให้กันได้ได้อย่างไร นี่เมื่อศีลคือข้อห้าม ข้อห้ามศีลแปลว่าข้อห้ามพระบอกศีลไม่ใช่พระให้ศีล มึงไม่รู้ไงศีลห้าข้อว่าห้ามอะไร ไปขอจนหัวงอกแล้วก็ไม่มีศีลยังไง อะ อันนั้นเป็นพิธีกรรมเฉยๆแต่ศีลจริงๆเนี่ยเมื่อเราไม่ทำชั่วมันก็มีศีลครบทุกข้อนั่นแหละ รักษาใจอย่างเดียวมันมีศีลครบหมดแหละ อะ อันนี้จะกลับบ้านยังไปลาศีลอยู่ศีลมันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรออันนั้นมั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 นไม่เกิดปัญญาเลยนะ ถือศีลแบบโง่ๆศีลเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราเราไม่ทำชั่วมันก็มีศีลน่ะ อะ จริงไหม มึงจะถือศีลไปรับมาถ้ามึงไปตีปากไปด่าเขามันก็ไม่มีอยู่ดีแหละ ฮะ เห็นไหมกูเห็นพระแล้วไปให้ศีลโยมสุดโยมไปพูดหน่อยคว้าลูกซองมาไล่ยิงเขาอยู่นั่นน่ะ ฮะ นั่นเนี่ยมันมีศีลเหรอถ้าการ ถ้ากูไปเจออย่างกูต่อยแม่งทั้งฆ่าปืนเลยน่ะ อะ อะ พระอะไรไม่รู้ ถึงร้ายกาจขนาดนั้นกูเรียกว่านั่นเป็นสมมุติสงฆ์ไม่ใช่พระพระหมายถึง จิตใจที่เป็นอธิศีลอธิจิตเนาะนี่ทุกวันนี้มันเข้าใจผิด พระบอกศีลไม่ใช่พระให้ศีล บอกศีลห้าบอกข้อห้ามห้าข้อไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ลักทรัพย์ อะ อ่าไม่ให้พระพุทธผิดในกามไม่ให้มุสาไม่ให้ดื่มสุราเมรัยอะไรที่เป็นของมึนเมาเรียกว่ามัชฌะมึนเมาเนี่ยไม่ให้ประพฤติ บอกศีลไม่ใช่ให้ศีล อะ ศีลเนี่ยมันเกิดที่เราที่ประพฤติปฏิบัติไม่ต้องไปขอใครหรอกถ้ามึงไม่ทำชั่วมันก็มีศีลครบบริบูรณ์ อะ จำไว้ อะพระท่านบอกศีลบอกศีลห้าข้อถ้าศีลแปดก็บอกเพิ่มมาอีกสามข้อ อะเห็นไหมอภัมมจริยาเนี่ยเห็นไหมอภัมมจริยาหมายถึงพรหมจรรย์ อะศีลแปดถือว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์มันจะมีอ่าพรหมจรรย์ก็คือไม่ให้แตะต้องไม่ให้เข้าใกล้ผู้หญิงก็อย่าเข้าใกล้ผู้ชายผู้ชายก็อย่าเข้าใกล้ผู้หญิงนี่เรียกว่าเป็นเครื่องขัดเกลาอย่างยิ่ง จริงไหมล่ะ ศีลตัวนี้ห้ามอภรรมจรรย์ถือพรหมจรรย์นั่นเองเนาะเพิ่มมาอีกสามข้อศีลแปดก็ศีลสิบก็เพิ่มมาอีกสองข้อ อย่างนี้เนี่ยนะพระก็เพิ่มมาเยอะหน่อยสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ แต่รักษาตัวเดียวรักษาใจไม่ประพฤติชั่วไม่โกหกพกลมมันมีศีลครบทุกบริบูรณ์ไปหมดแหละเนาะนี่เรียกว่าศีลนะ อ่าไม่ใช่ไปขอศีลไปวัดก็ไปขอแต่ศีลนะ ขอมาไม่มีศีลสักทีเลยเหรอทำไมยากจนศีลขนาดนั้นเนาะเออ โอ้ยเนาะกูก็ว่าแล้ว อ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับหลวงตาจากไลฟ์สดคุณสลีฟถามว่าเราจะสังเกตว่าสติเรามีกำลัง ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ถ้ามึงมีรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆเห็นตัวเองอยู่บ่อยๆนั่นแหละรู้ทันตัวเองบ่อยๆนั่นแหละสติเริ่มมีกำลัง นะ อ่าถ้ามึงจะโมโหเขาปุ๊บมึงก็มีสติรู้ว่าเฮ้ยมึงโมโหเขาทำไมวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกมีสติแล้วจะทำอะไรไปสิ่งที่ชั่วสติตัวนี้จะกั้นไว้เฮ้ยอย่านะอย่าทำนะนี่นี่นี่นะเริ่มว่าสติมีกำลังมันจะตรวจสอบหรือเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะ
จากคุณประกอบครับถามว่าการอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ชีวิตดีจริงจริงหรือครับ
ไม่หรอกอาบน้ำมันก็เย็นธรรมดานี่แหละเนาะน้ำเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์หมดแหละถ้าร้อนๆไปอาบเนี่ยมันเย็นไง สบายเนาะน้ำวัดกูนี่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์น้ำเนี่ยเนาะ อ่าอ่าเปิดในตู้เย็นมากินก็ศักดิ์สิทธิ์เย็นสบายเนาะ อ่าอ่าน้ำน้ำที่พระไปทำน้ำมนต์ทำอะไรไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกอันนั้นน่ะพระศักดิ์สิทธิ์ไปเองมันได้ตังไงโยมก็โยมโง่ๆนะอ่านะเอารักษามาให้พวกไสยศาสตร์มันเป็นบ้า นะมันคิดมากไง นะ น้ำมนต์มันก็ล้างได้แต่ฝุ่นนั่นแหละนะ นะจำไว้ อ่าอ่าอ่าถ้ามันดีขนาดนั้นมึงก็ใส่รถไปเทแม่งอาบไม่ดีกว่าเหรือน้ำมนต์ นะ พระองค์นั้นก็ไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า นะ เพราะมันโง่นี่แหละศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยมนะไม่ใช่เทวนิยมนะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สอนเรื่องกรรม กรรมคือการกระทำกรรมะแปลว่าการกระทำทำดีดีทำชั่วชั่วแค่นี้ไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงดีมึงชั่วได้หรอก จริงเหมือนมึงไปทำบุญอุทิศเนี่ยแล้วมึงทำบุญอุทิศได้มึงก็อุทิศบุญให้คนอื่นได้มึงก็อุทิศบาปให้คนอื่นได้เหมือนกันแหละเอาสิ มาถ้ามึงเกลียดใครก็อุทิศบาปให้มันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันสอนกันโง่ๆนะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งสติปัญญานะไม่ใช่งมงายไม่ใช่ไสยศาสตร์พุทธศาสตร์นะ จำไว้ นะ เออ ไม่มีหรอกอ่ะขอกูให้มึงรวยอย่างเงี้ยมึงอย่ามาพูดเลยงั้นมึงต้องทำงานหรอกไปหาพระองค์นั้นน่ะกูว่าพระองค์นั้นน่ะจะพามึงจนน่ะนะ ฮะ กูจะบอกให้ อ่ะเหมือนหลวงพ่อทันใจที่ที่ประเทศพม่าคนไทยคนจีนหลั่งไหลไปขออยากรวยแต่คนพม่าหลั่งไหลมาทำงานเมืองไทยมึงดูสิ ฮะทำไมมึงไม่ขอเอาล่ะอยู่ใกล้นิดเดียว ฮะ ไม่มีหรอกกรรมแล้วนะ นะ แม่เหตุปัจจโยมึงไม่สร้างเหตุดีนะเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนะอุปนิสัยปัจจโยนิสัยนี่แหละคือบารมีสร้างนิสัย นะอยากเป็นควายก็สร้างเหมือนควายอะนะอยากเป็นหมาก็สร้างแบบหมาอยากเป็นคนก็มีนิสัยคือมีศีลห้าให้บริบูรณ์อยากเป็นเทวดาก็ทำจิตใจให้ผ่องใสนะมันก็ง่ายนิดเดียว ฮะ จริงไหมล่ะเออ ถ้ามึงอยากเป็นคนจนมึงก็เที่ยวขอคนอื่นเขาซะ จริงไหมมันจะยากอะไรถ้ามึงอยากเป็นคนจนถ้ามึงอยากเป็นคนรวยมึงก็ทานจาคะเห็นไหม ทานศีลภาวนามันง่ายนิดเดียว นะ จริงไหมอันเนี้ยเห็นหน้าให้เดี๋ยวก็อยากได้เขาพันพุ่น ฮะมันจะเป็นไม่ได้บ่ ฮะ เห็นไหมบ่ล่ะ มันต้องสมกับเหตุได้ไหม นะอันนี้ใส่เขาปั้นเดี๋ยวอยากได้ปราสาทราชวังผุดอธิษฐานโอ้ โอ้ย ถ้ามันง่ายปะนะกูก็ที่ใส่แม่นเทละติบพุ่นแล้ว ไม่บ่ล่ะโอ้ยบอกมากอะไรเอ้า
ตาสรุปคือจะดีจะชั่วไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมนต์
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะน้ำมนต์ไม่เกี่ยวเลยน้ำมนต์เนี่ยเป็นแค่ ยาพาราแก้ปวดหัวแค่นั้นแหละบรรเทา อ่าไม่ให้คนอ่าให้สบายใจพูดง่ายๆ นะแต่รักษาไม่หายหรอก นะ ดีไม่ดีเป็นลิงติดตังอีก โหดจะน้ำมนต์อยู่เบิดปี อะ ไม่มอล่ะ คือพระองค์นึงเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยวัดเนี่ยแถวๆเนี่ย โอ้โห รดน้ำมนต์ไทยเขา รดจนเจ้าของเนี่ยเบาหวานขึ้นความดันขึ้นส่งโรงพยาบาลคู่มือมึงคือบ่เบิ่งให้เจ้าของเนี่ยกูว่า ฮะเอาน้ำมนต์น่ะรดให้เจ้าของแน่ไหมหยัง ฮะ มันเป็นบ้าเลยเนี่ยพระคู่มือเนี่ยนะ อีหลีเด้โมหูจากศีลจากธรรมโมหูจากความประพฤติงามผ้าโยมไปทั่วทีบเนาะตาบอดจูงตาบอดจูงกันอ้อมโพ้นอยู่หันว่ามันไปไกลแล้วก็อยู่หม่องเก่านั่นแหละนะ โอ้ยจะรีโจรว่าละก็ได้เอ้าว่าหลายกันหลายกูให้รับพรซะเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาขรังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุทังกัปปาจันโดปรโสยถามณิโชติลาโสยถาอภิวานาสีริสนิจังบุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลังสาธุ